วันเด็กมาถึงแล้วโย พวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโยโยวันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ใจนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กลา เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สลาย
เรียนพนักงานกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และแขกผู้มีเกียรติ และผู้ปกครอง ประธานชุมชนทุกๆท่านแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับผม นายเทวัน โหตกูล นายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียน จึงขออนุญาตอ่านสารของนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังความว่า ชาติไทยใส่ใจโลก โดยมีความหมายให้เด็กทุกคนได้ตระหนัก ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยและสังคมโลกที่จะต้องมีความรักเอาใจใส่ในการมีส่วนร่วมสร้างสรรค์และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราต้องเผชิญร่วมกันในฐานะพลเมืองโลกเวลาสมควรแล้วกับผมนายเทวันโหตกูล นายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียนขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บัดนี้
รักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโยโยวันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย วันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย
ว่าชี้แจงทำความเข้าใจนะคะว่าทุนการศึกษาก็คือของของแต่ละวันประเภทหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโย
เจ้าหน้าที่ที่แต่งไทย
รักชาติไทยใส่ใจโลกโยโยโยวันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย
ให้ ท่านสสสองค่ะ ช่วยมอบทุนการศึกษาให้ด้วย
วันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย วันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย
ห้าร้อยชิ้นครบจำนวนเด็ก
ชาติโย แล้วค่ะที่เป็นมหาลัยพอดี ใส่ใจ
ต้องขอบคุณมากนะคะ
รักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย วันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลก